ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรากลับมานะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการ ผันกริยากับประธานถูกไหมคะ
Yes.
มันก็จะไม่ใช่มีสูตรตายตัวตลอดนะคะ วันนี้คลิปนี้ของครูที่ครูจะนำเสนอเนี่ยครูจะนำเสนอในกลุ่มพิเศษที่เด็กๆก็คงจะเคยเห็นเนาะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ อยากจะให้พยายามจำ เพราะว่ากลุ่มพิเศษเนี่ยต้องใช้ความจำล้วนๆเลย มันจะไม่ใช่เข้าใจ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเราก็จะท่องไว้ตลอดว่าอะไรคะ ประธานมี S กริยาไม่ต้องมีใช่ไหมคะ ถ้าประธานไม่มี S กริยาต้องมี S อะไรเงี้ย คือมันก็ท่องกันมาจนเป็นสูตรแล้ว แต่ตอนนี้มันจะไม่ได้แล้ว เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ตรงตามสูตรเสมอไป กลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มพิเศษนะคะ หรือบางทีเขาจะเรียกว่า irregular นะคะ irregular ก็คือกลุ่มพิเศษที่ไม่เหมือน อื่นๆนะคะอ่ะ กลุ่มที่หนึ่งที่ครูจะพูดถึงนะคะ คือกลุ่มที่ เป็นคำว่า either หรือว่า neither นะคะ ซึ่งเด็กๆคงน่าจะทราบความหมายเนาะ either แปลว่า ไม่สิ่งนี้ก็ต้องอีกสิ่งหนึ่งนะคะ either or ใช่ไหมคะ neither แปลว่าอะไรคะ ไม่ทั้งสองสิ่งเลย neither nor แปลว่าไม่อันนี้และอันนี้ either or ก็คือไม่อันนี้แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งแต่ neither นี่ไม่ทั้งสองอย่างเลย เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้ามันมี neither or either or หรือว่า neither nor นะคะ ตรงนี้คำนี้เมื่อไหร่ก็ตาม ให้จำไว้ว่า เราจะต้องผันตามประธานตัวหลัง โอเคไหมลูก
Yes.
ประธานตัวหลังเท่านั้นนะ มาดูตัวอย่างนะคะ neither dogs นะคะ the dogs อันนี้คือประธานตัวแรก nor the cats อันเนี้ย ข้างหลังเนี้ยเป็น plural plural แปลว่า plural แปลว่าเป็นพหูพจน์ใช่ไหม
Yes.
อันนี้เป็น singular เป็นเอกพจน์ทำไงดีกับชีวิต แล้ว is ในที่นี้จะผันยังไงล่ะจ๊ะ อันนี้เป็น verb ถูกไหม เวลาผันเขาผันที่ verb ตัวแรกนะลูก เราจะผันตัวไหนยังไงดี เพราะว่าประธานมาสองเลย งง เราจะเอายังไงดีคะสองนี้อย่าลืมนะลูกนะ เขาบอกว่าไม่เอาทั้ง dogs neither แปลว่าไม่ไง ไม่เอา nor cat แมวก็ไม่เอา หมาก็ไม่เอา เขาให้ผันตามตัวหลังอันนี้ต้องจำ ดังนั้น cat เนี่ยเป็น singular เอกพจน์ ต้องใช้คำว่า is นะคะ กริยาจะต้องเติม s เนาะโอเคตรงนี้เข้าใจนะคะ แล้วถ้ามีประธานตัวเดียวเลย ยังไงดี ไม่มีให้เลือกอะไรเลย เช่น either store นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็แล้วแต่ เอาไงดี มันไม่มีให้เลือกแล้วไง ก็คือเป็นประธานที่แบบไม่ต้องอแล้ว ไม่ต้องเลือกอะไรทั้งสิ้นนะคะ อย่างเงี้ยก็ถือว่ามันเป็นเอกพจน์ไปเลยนะคะลูก เป็น singular ไปเลยนะ นี้ต้องจำนะลูกนะ ดังนั้นกริยาต้องเติม s ก็คือเป็น is ในข้อนี้นะคะ Either store it's fine with me นะคะอ่ะเอาตัวนี้บ้างล่ะ neither ล่ะ ข้ามไปข้ามมานะครูเนี่ย เขาไม่ได้ให้เลือก หรือมีคำว่า nor ให้มีสองสิ่ง ในที่นี้เขาพูดถึง neither of two stores ก็คือทั้งสองร้านเลย เขาไม่เอาทั้งสองร้านแบบนี้ค่ะ คือไม่มีคำว่า nor นะ พูดง่ายๆ ไม่มี nor ไม่มี or เอาอะไรเลย เป็น เป็น singular เลยนะคะ ใช้ verb อะไรคะ is is ก็ต้องเติมอะไรคะ มี s ข้างท้ายนะคะ s นะเขียนให้ชัดๆหน่อย โอเคไหมนะนี่กลุ่มของ either neither นะ ต่อมามันจะมีกลุ่ม every อีก every อะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นต้นด้วย every every แปลว่าทุกๆ แสดงว่าทุกๆเนี่ยเขาหมายถึงว่าเขาพูดถึงทีละคนแต่ทั้งหมด เข้าใจไหมคะลูก everybody everyone และอะไรคะ everything แล้วก็กลุ่ม any ด้วยนะ anybody anyone anything แล้วก็ each นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ every แปลว่าทุกๆ ใช่ไหมลูก any แปลว่าคนไหนก็ได้นะคะ แต่เขาหมายถึงหนึ่งสิ่ง each แปลว่าแต่ละนะ แต่ละคนประมาณนี้ ดังนั้นกลุ่มนี้ทั้งหมดนะคะ จะจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นเอกพจน์ เพราะเขาต้องการหมายถึงเดี่ยวๆนะคะ เดี่ยวๆ everyone ทุกคน แต่ทุกๆคนหมายถึงว่าทีละคน แม้ว่าจะมีทั้งหมด อย่าไปหลงประเด็นนะ ไม่ใช่พหูพจน์นะคะโอเคไหมอ่ะดังนั้นมาดูเวลาผันเราต้องผันให้มันเป็นเอกพจน์นะลูกนะ อย่าลืมนะคะสำคัญนะ กลุ่มนี้ทั้งหมด every นะคะ ขึ้นต้นด้วย every any แล้วก็ each อะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นเอกพจน์นะคะ ตัวอย่าง each student นะคะ เห็นไหมคะ each แปลว่านักเรียน แต่ละคนทำไมคะ เห็นไหมคะ is required ตรงนี้ต้องเป็น verb ที่เติมอะไรคะ เห็นไหม is required ก็แปลว่าต้องจำเป็นต้องทำไมคะ pass the final exam นะคะ เห็นไหมอ่ะมาดูต่อมา every man คือผู้ชายทุกคนทำไมต้องผันคะ was กับ were เอาอะไรดี เห็นไหมคะ every เป็นเอกพจน์ ดังนั้นกริยาก็จะต้องมีอะไรด้วยคะลูก มี s every man was given a book ก็คือทุกๆคนนะคะ แต่ละคนจะได้รับหนังสือกลับไปให้นะคะ ก็คือ ได้รับหนังสือนั่นเอง อ่ะ กลุ่ม no no ทั้งหลาย nobody no one nothing ใช่ไหมคะ กลุ่มที่ขึ้นต้นด้วย no no พวกนี้นะคะ ก็เหมือนกันใช้เป็นเอกพจน์ เพราะมันไม่ได้บอกจำนวนอะนึกออกใช่ไหมคะ มันไม่ได้แสดงออกถึงความเป็นมากมาย ความเป็นหลายสิ่ง ก็เลยต้องใช้เป็นเอกพจน์ อ่ะ ดูตัวอย่าง Nobody wants to eat. Nothing is special. Nobody เป็นหนึ่งถูกไหมคะ ดังนั้น want ต้องเติม s เหมือนกัน nothing ถือว่าเป็นหนึ่งหรือ singular นั่นเอง is ก็ต้องเติม s ไม่งงนะ อ่ะ ดูต่อไป some ขึ้นต้นด้วย some เหมือนกัน some ที่จะต้องแบบ somebody นะลูกนะ somebody someone something ที่มันไม่ได้ระบุอะไรเลย แต่ถ้าเขาบอกว่า some books ที่มี s อันนี้ไม่ได้นะคำว่า some นี้ระวังนิดนึง ถ้ามันขึ้นต้นโดยที่แปลว่าอะไรก็ได้บางคนอะไรพวกนี้ที่ไม่ได้ระบุอะไรมากมายอย่างเงี้ยอันนี้จะต้องเป็นเอกพจน์นะลูกนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง some อะไรคะ somebody someone something แต่บางทีหนูจะเห็น some เนี้ยเป็นตัวบอกระบุจำนวนนะ อันนั้นมันจะเป็นพหูพจน์แต่ระวังนิดนึง แต่ครูจะยกตัวอย่างนะคะ เช่นครูบอกว่า some book อย่างเงี้ยค่ะ some book มันเขียนแยกกันด้วยนะ ถ้าเมื่อไหร่มันเขียนแยกกันแล้วมันมี s นะคะไอ้ some ตรงนี้จะต้องเป็นพหูพจน์นะ แต่ทำไมวันนี้ครูพูดถึง some นี้ เพราะ some นี้หมายถึงสิ่งที่เขากล่าวขึ้นโดยไม่ได้ระบุนะคะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องเอ่อใช้เป็นพหูพจน์ เราจะใช้เป็นเอกพจน์นะลูกนะ เช่น somebody needs help มีคนบะมีคนบางคนกำลังตะโกนร้องเรียกขอความช่วยเหลือเป็นเอกพจน์ ดังนั้นกริยา need ตรงนี้ต้องเติม s ค่ะ